ส่วนต่อมาจะพาพี่น้องที่เคารพเรามา ดูนะครับลักษณะของกรอบกระจก องค์นี้จะมีกรอบกระจกที่ชัดมากพี่น้องครับดูว่า เป็นต้นแบบได้เลยว่ากรอบกระจกพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จริงๆนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูครับ กรอบกระจกพิมพ์ใหญ่จะต้องมีเอกลักษณ์สำคัญก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะกลืนหายไป ทุกองค์เลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่กลืนหายไปเห็นไหมครับลากลงมาปึ๊บแล้วก็กลืนหายเข้าไปเห็นครับ ไม่ได้ลากลงมายาวฟื้นมาถึงนี้ไม่ใช่นะครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่จะต้องกลืนหายเข้าไปเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับที่จะต้องกลืนหายไปทุกองค์นะพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วด้านบนนะครับกรอบกระจกด้านบนจะมีความคมเห็นไหมครับมีความคมเป็นสัน มีความคมเป็นสันแล้วก็ตรงนี้จะแอ่นท้องช้างลงมานิดหนึ่ง แอ่นท้องช้างลงมานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องก่อน นี่ครับจะแอ่นท้องช้างลงมานิดหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีการตั้งขึ้นเป็นสันเหมือนกันคมเป็นสันเหมือนกันปื๊ดลงมานะครับ นะปื๊ดลงมานะครับแล้วก็ จะมีลักษณะของการนี่ครับ สูงต่ำเว้าโค้งขึ้นไปได้เนี่ยลองทำให้มือชิดๆลำทั้งมือนิ่งๆก่อนนี่ครับ ปื๊ดนะครับลากขึ้นมาปื๊ดรับมิติเห็นไหมครับนี่ครับ คือทั้งเป็นสันเป็น คมขึ้นมานะครับแล้วก็ทั้งมีมิติของความแอ่นความนูนความสูงแล้วก็ลาดลงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับกรอบกระจกฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะตัดชิดนะครับเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะตัดชิด นี่ฮะส่วนใหญ่จะตัดชิดแต่ก็ปรากฏให้เราเห็นลักษณะลำไรเลยนะครับพี่น้องครับเรามาดูกันนะครับฟิก แต่ละจุดลองขยายดูนะครับ คือจริงๆแล้วไม่ต้องลงกล้องก็ได้นะครับเพราะว่าการดูเหลี่ยมมุมเนี่ย ไม่ใช่การดูเนื้อนะครับเราก็จะเนี่ยเห็นไหมครับลักษณะของเส้นกรอบกระจกปึ๊บเห็นไหมครับกลืนหายไปนะครับสมบูรณ์มากองค์นี้นะครับกรอบกระจกเห็นไหม กลืนหายเข้าไปปึ๊บบริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้กลืนหายเข้าไปทุกองค์นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นด้านหน้าก็จะเป็นสันขึ้นมาเห็นไหมครับ ส่วนที่เป็น ด้านบนเราก็จะเห็นว่ากรอบกระจกนั้นมีความ เป็นสันอยู่แล้วล่ะปึ๊บแต่ว่าบริเวณนี้มันจะแอนเห็นไหมครับจะแอนเล็กน้อยเห็นไหม จะมีการแอนเว้าเข้าไป แอนเว้าเข้าไปเล็กน้อย ทุกองค์นะครับนี่เป็นมิตินะครับที่เล็กๆน้อยๆจะต้องมีนะครับเล็กๆน้อยๆจะต้องมีสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก สำคัญทุกอย่างนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง สำคัญหมดเลยถ้าเราเข้าใจได้มากที่สุดก็จะดีมากๆพี่น้องที่รัก ส่วนนี้เรามาดูกันครับเราดูมุมนี้เราจะเห็นชัดเลยเห็นไหม มีความแอ่นโค้งลงมานะครับข้างล่างเนี่ยฮะพื้นบริเวณนี้แอ่นโค้งแต่ก็สูงกว่าด้านในนะ แล้วก็เป็นสันปื๊ดเห็นไหมครับนี่ครับเป็นสันปื๊ดลากขึ้นมานะครับยาวมาปื๊ดเห็นไหมครับนี่ครับ กลืนหายไปนิดหน่อยบริเวณนี้แต่ว่าจะเป็นสันขึ้นมาอย่างเด่นชัดเลย แล้วก็บริเวณข้างล่างนี้ส่วนใหญ่จะตัดชิดนะครับ จะตัดชิดเห็นไหมครับจะตัดชิดแต่ว่าก็ปรากฏนะครับลายๆให้เราได้เห็น ลายๆนะครับ ลายๆให้เราได้เห็นนะครับเป็นกรอบกระจกด้านล่าง นี่ฮะ ไล่ๆให้เราได้เห็น ทั้งหมดนี้นะครับคือพุทธศิลป์แล้วองค์นี้สมบูรณ์มากเราสามารถดูเป็นต้นแบบว่ากรอบกระจกพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์นันทำมือนิ่งๆให้พี่น้องได้โฟกัสอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะฮะ